สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกที่ เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้แอดกุ้งนะครับมาในยามเกือบจะเย็นนะครับ มาพบกับสมาชิกนะครับวันนี้จะมามีข้อมูล ในเรื่องของหลักสิบล่างกับหลักหน่วยล่างมาลงนะครับก่อนอื่นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับ ชมนะครับรับข้อมูลนะครับทางช่องไม่ส่งเสริมให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ ใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับช่อง345เลขดีมีโชคใหญ่บายแอดกุ้งนะครับยังไงฝากสมาชิกนะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับที่เข้ามารับชมแล้วนะครับถ้าเกิดว่า ข้อมูลมีประโยชน์กับท่านนะครับขอให้ท่านนะครับ กดติดตามนะฮะหรือกดแชร์ไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้รับข้อมูลข่าวสารที่ผมลงนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ครับ มาดูนะครับ หลัก10ล่างชน3สูตรนะครับหลัก10ล่างชน3สูตรนะครับก็เห็นกันแล้วเนาะนะครับผมเปิดให้ดูเลยนะครับวันนี้ มีเวลาน้อยนิดนึงนะครับยังไงเรียงเลขให้ถูกนะครับสมาชิก เรียงเลขให้ถูกนะครับครั้งที่1 2ตัวล่าง หน้าที่1หน้าที่2ท้ายที่1ท้ายที่2นะครับเรียงให้ถูกต้องนะครับ สูตรที่1นะครับจะใช้หลักพัน นะครับ บวกหลัก10ท้าย ที่2ท้ายที่1นะครับ แล้วก็บวกด้วยหน่วยท้ายที่1นะครับตามนี้เลยนะครับ หลักพันบวก10ท้ายที่1บวกหน่วยท้ายที่1นะครับบวก3คงที่นะครับ0บวก7บวก8นะครับบวก3คงที่นะครับ7บวก8ได้5 5บวก3ได้ โทษนะครับ7บวก3นะครับได้10นะครับคือ0นะครับ0บวก8ได้8นะครับ8นะครับ บวกไปทีละ3แต้มนะครับ8บวก3ได้1 1บวก3ได้4 4บวก3ได้7 7บวก3ได้0นะครับ0บวก3ได้3นะครับจะได้เลขทั้งหมด6หลักนะครับ6หลักนะครับ ในสูตรที่2นะครับใช้ หน้าที่1แล้วก็ท้ายที่2นะครับก็จะใช้หลักร้อย หน้าที่1นะครับบวกด้วยหลัก10หน้าที่1นะครับบวกด้วยหลัก10ท้ายที่2นะครับก็จะเป็น1บวก4บวก6นะครับ 4บวก6ได้10ก็คือ0นะครับ0บวก1ได้1นะครับ1นะครับนับต่อไปทีละแต้มนะครับ1เป็น2เป็น3เป็น4เป็น5สูตรที่2นี่จะใช้ทั้งหมด5หลักนะครับใช้ทั้งหมด5หลักนะครับ สูตรที่3นะครับสูตรที่3 สูตรที่3ใช้นะครับ หลักร้อยบน1ครั้งหลัก10บน1ครั้ง บวกด้วยหน่วยหน้าที่2นะครับหน่วยหน้าที่2นะครับคือเลข3นี่นะครับ ก็เป็น7บวก8บวก3นะครับ7บวก3ได้10นะครับ0บวก8ได้8นะครับ8บวก3ได้1นะครับ1บวก3ได้4 4บวก3ได้7 7บวก3ได้0 0บวก3ได้3นะครับก็จะได้เลขตามนี้นะครับเห็นไหมครับสูตรคนละสูตรนะครับแต่ว่าได้เลขมาเหมือนกันนะครับเราก็มาดูตัวชนนะครับดูตัวชนนะครับ เลข1นะครับ สูตรที่1มี1ไหมครับ1มีสูตรที่2มีสูตรที่3มีนะครับ3สูตรเลยนะครับลงไว้ครับเลข1นะครับ2มีไหมครับ2มีตัวเดียวนะครับ3มีไหมครับ3มี1นะครับมี2นะครับแล้วก็มี3นะครับก็ลงไว้เลข3นะครับ4ครับ4มี1มี2มี3นะครับก็ลงไว้เลข4นะครับ ตัวอื่นนะครับ5 5มีตัวเดียวนะครับ6มีไหมครับ6 6ไม่มีนะครับ7 7มี1มี2นะครับ ผมลงไว้ก่อนผมลืมลงนะครับ นะครับ 7x นะครับตรงนี้ผมลงไว้ก่อน นะฮะโอเค ก็จะได้นะครับ เลขที่เด่นๆ8นะครับ8มี2ตัวนะครับ8มี2ตัว9มีไหมครับ9ไม่มีนะครับ0มี2ตัว นะครับฉะนั้นเราจะได้เลขที่ชนกันนะครับ เลขที่ชนกันทั้งหมด3สูตรนะครับก็จะได้ เลข1ครับเลข3ครับเลข4นะครับ เลข1เลข3เลข4ก็จะเป็นนะครับ 1x 3x 4x นะครับแล้วที่ชนกัน2สูตรมี3ตัวนะครับ3ตัวก็คือ807นะครับ807ก็จะเป็นตัวรองนะครับตัวรองนะครับ ในเรื่องของสูตรตัดดับ10หน่วยนะครับก็ยังไม่ได้พูดถึงกันนะครับก็จะใช้ หลัก10ตัวนี้ไปก่อนนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่รู้สึกว่าสูตรผมเองเนี่ย7ดับหลัก10นะครับ ผมเน้นนะครับ7ดับหลัก10นะฮะ ดับแค่หลัก10นะครับ ดับแค่หลัก10 ดับแค่หลักสิบนะครับ นะฮะ ทำไมผมเน้น1ครับ เดี๋ยวผมไปให้จะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับทำไมผมเน้น1นะครับโอเค เรามาดู นะครับในหลักหน่วยกันบ้างนะครับ นะฮะก็เรียงเลขให้ถูกเหมือนเดิมนะครับ หลักหน่วยผมจะใช้5สูตรนะครับใช้5สูตรเลยนะฮะ ใช้5สูตรเลยนะครับ สูตรที่1นะครับ ร้อยหน้าที่1บวก10ท้ายที่1บวก10ท้ายที่2บวก3คงที่นะครับ ได้7นะครับ7บวก2ได้9นะครับ9บวก2ได้1นะครับจะได้เลข3ตัวนะครับ สูตรที่2นะครับแสนนะครับบวกหน่วยหน้าที่1บวก10ท้ายที่1บวก10ท้ายที่2นะครับได้7บวก4ได้1นะครับ1บวก4ได้5นะครับสูตรที่3นะครับใช้10ล่าง บวก หน่วยล่างบวก1คงที่นะครับ5บวก6ได้1นะครับ1บวก1ก็ได้2ครับ2บวก2ได้4 4บวก3ได้7นะครับ สูตรที่4ครับ ใช้หลักร้อย2ครั้งหลัก10บน1ครั้งนะครับหลักหน่วยบน2ครั้งนะครับ7 2 14ได้4 7 2 14ได้4นะครับ4 4ได้8 8นะครับบวก8ได้16ได้6นะครับ6บวก5ได้1 1บวก4ได้5นะครับ สูตรที่5นะครับ ใช้ หลัก10บนนะครับ บวกกัน3ครั้งนะครับ บวกกัน3ครั้งบวก7 1ครั้งบวก5 1ครั้งบวก6คงที่นะครับได้เลข2ได้2นะครับ ผล นะครับ บวก3นะครับได้5นะครับเรามาชนกันครับเรามานับชนกันหลัก เลข1นะครับเลข1มีกี่สูตรครับชนกันกี่สูตรใน5ครับ เลข1ชนกัน1 2 3 3สูตรนะครับ2มีชนกันกี่สูตรครับ2มี2สูตรนะครับ3ไม่มีนะครับ4มี1นะครับ5 1 2 3นะครับ5มี3นะครับ6 6มี1นะครับ7 7มี1 2 3 7มี3นะครับ8มีไหมครับ8ไม่มีนะครับ9มี1ครับ0 0ไม่มีนะครับก็ตามนี้เลยครับ ที่ชนกันเท่ากันเลยนะครับ3สูตรนะฮะก็จะมี1นะครับ5 7นะครับก็จะเป็น x 1 x 5 x 7นะครับ ตัวรองนะครับตัวรองก็คือ ตัวรองหลักหน่วยนะครับตัวรองหลักหน่วยจะเป็นเลข นี่ครับเลข2นะครับ ที่เหลือจะชนกันแค่1กับ1นะครับ ตามสูตรนะครับตามสูตรนะครับตามสูตรนะครับตัวรองจะมีแค่เลข2นะครับ เด่นหลักหน่วยนะครับเด่นหลักหน่วยก็จะมี1มี5มี7นะครับเน้นไปที่7ครับเน้นไปที่7นะครับ นะครับ ทันไหมครับทันไหมครับ เรามาดูต่อเลยนะครับในตารางนะครับในตาราง นะครับ ตาราง เลข ล่างชน9สูตรนะครับเลขล่างชน9สูตรนะฮะทีนี้ ผมชนยังไงครับ ผมก็เอาเลขวิ่งนะครับเลขวิ่ง9สูตรมาชนนะครับ สูตรที่1นะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะขยายนิดนึงเนาะ นะครับ สูตรที่1นะครับได้1กับ3นะครับสูตรที่2ได้6 7 8นะครับสูตรที่3ได้1กับ2นะครับ สูตรที่4ได้1นะครับสูตรที่5ได้8 7 1นะครับ สูตรที่6ได้7กับ8นะครับ สูตรที่7ได้9กับ1สูตรที่8ได้8กับ9นะครับสูตรที่9ได้1กับ2นะครับทีนี้ที่ชนกัน เยอะๆเลยนะครับ เรานับดูนะครับ1 2นะครับ เรามานับดูนะครับว่าชนกันทั้งหมดกี่ตัวนะครับชนกันทั้งหมดกี่ตัวนะฮะ ครับ เลข1มี1 2 3 4 5นะครับ1มี5นะครับ2มีกี่ตัวครับ2 2มี1มี2 3ครับ3มี1 3มี1นะครับ4ฮะ4มี4ไม่มีนะครับ5 5ไม่มีนะครับ6 6มี1นะครับ6มี1ตัว7ครับ7มี1มี2มี3 7มี3นะครับ8 8มี1 2 3 4นะครับ 9นะฮะ9มี1มี2นะครับ0อ่ะ0ไม่มีนะครับ ก็จะได้1ชนกันที่เลข1นะครับ ชนกันที่เลข1 5นะครับ ชนกันที่เลข2นะครับ2ชนกันที่เลข3 1ชนกันที่เลข4ไม่มีเลข5ไม่มีนะครับ เลข6มีตัวเดียวนะครับเลข7ได้3เลข8ได้4นะครับ เลข9ได้2นะครับแล้วก็0ไม่มีนะครับ ทีนี้นะครับเรา มาดูนะครับ ชนนะครับ ชนกันนะครับมีเด่นๆเลยคือ1ครับ1นะครับแล้วก็ นะครับ8ครับ แล้วก็7ครับ2กับ9นะครับ ชนกันที่เลข1นะครับ ชนกันที่1เยอะมากนะครับ5 1 1 5นะครับ จะใช้แค่3หลักแค่นั้นนะครับ ชนกันเยอะที่สุดรองลงมาแล้วก็รองลงมานะครับ อ่ะ ก็ตัวที่เป็นตัวรองไปก็ จะมี2กับ9นะครับ2กับ9 2กับ9โอเคครับ ที่ชนกันนะครับที่ชนกันมี1 8 7นะครับ1 8 7นะฮะ ทีนี้ นะครับ ทีนี้ชนกัน1 8 7นะฮะเรามาดูครับเด่นล่างครับ เด่นล่างเราครับ เด่นล่างเรา3 4 7นะครับ3 4 7นะครับ7มีไหมครับนี่ ครับ7นะครับแล้ว1มาชนกัน5ใน9สูตรนะครับ1ชนกัน5ใน9สูตรฉะนั้น ผมจับได้นะครับผมจับได้ว่า1น่าจะ มาใน ส่วนของ2ตัวล่างนะครับ จะ คู่กับอะไรนั้นนะครับ ก็อย่างที่เราให้ดู นะครับสูตร10ล่างเมื่อกี้นี้นะครับ นี่ครับ1ครับได้1นะครับ10ล่างเรามี 1x 3x แล้วก็ 4x ลอง 8x 0x และ 7x นะครับ นะฮะนี่ครับ นะครับแล้วก็ หน่วยล่างเรามีอะไรครับ นี่ครับ หน่วยล่างเรามี x 1 x 5 x 7ลอง x 2นะครับ มัน งวดนี้นะครับงวดนี้รู้สึกว่าจะเป็นเลขจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับกับ สูตรที่ผมคำนวณนะครับจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันไม่ใช่สเปะสปะไปคนละทิศคนละทางนะครับจะไปในทิศทางเดียวกันนะครับ แล้ว เลขนะครับ นี่ครับชุดเลขวิ่งทะลุกองฉลากผมนะฮะนี่ ชุดเลขวิ่งทะลุกองฉลากนะครับนี่ชื่อเป็นไงครับวิ่งทะลุกองฉลาก นะครับ ชุดเลขวิ่งชุดนี้นะครับ ได้1และ3นะครับ1และ3นะฮะ1และ3ถ้า3ถ้ามานะครับ ถ้า3มานะฮะ3น่าจะมาหลักหน่วยนะครับ3น่าจะมาหลักหน่วย เหมือนงวดนี้นะครับ และก็งวดอื่นๆนะฮะ แต่ถ้า1มานะครับน่าจะมานี่ครับเหมือนงวดนี้1น่าจะมาหลัก10ครับ ฉะนั้น ผมเลย น่าจะฟันธงนะครับว่า นะครับ หลัก10ของเราเนี่ย น่าจะ เป็น1นะครับในงวดนี้นะครับน่าจะเป็น1ในงวดนี้นะครับแต่ก็ไม่ทิ้งนะครับใครชอบ ตัวอื่นนะครับชอบ3ชอบ4ชอบ8ชอบ0ชอบ7ก็ พิจารณาลงทุนได้นะครับพิจารณาลงทุนได้นะครับ แต่ว่าผมเองผมจะ หลัก10ผมเน้น1นะครับ หลัก หน่วยผมเน้นที่7นะฮะเน้นเลข7นะครับเน้นเลข7เป็นหลักเพราะว่า7ดับ10ล่างนะครับ1ดับหน่วยล่าง นะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็ทำไมผมไม่ให้กำลังไปที่เลข8นะครับทั้งที่เลข8มัน ชนมากกว่า7นะครับชนมากกว่า7เพราะ ในตารางนะครับนี้ผมไม่มีเลข8นะครับ ในตารางของ10นะครับ10กับหน่วยไม่มีเลข8เลยนะครับ จะมีก็แต่ตัวรองนะครับนี่ฮะ มีก็เป็นตัวรอง นะครับ8นะครับถ้ามา8ถ้ามานะครับ8ถ้ามา น่าจะเป็นมาที่ 83นะครับ หรือ18นะครับ หรือ18เลยนะครับ แต่มันก็จะผิดหลักนะครับเข้าผิดหลักนะครับเข้าผิดหลักนะครับเพราะว่า8พิจารณาแล้วอยู่หลัก10นะครับ8พิจารณาแล้วอยู่หลัก10นะครับถ้าจะมาน่าจะมา82นะครับ82 83 81เนี่ยครับ81 82 83ถ้า8มานะครับ ถ้า8มานะครับถ้า8มาฉะนั้นแต่เลขที่เราวิ่งแล้วเรามาเทียบสูตรนะครับเทียบสูตรได้เนี่ยมันมีแค่1กับ7นะครับ ถามว่า7อยู่หลักหน่วยก็ ชอบเลข8ก็ได้นะครับ87นะพิจารณาได้นะครับคือ87ถ้าจับชนก็จะได้18 17 87ได้3หลักนะครับ3ชุด18 17แล้วก็87ถ้าไม่เบิ้ลนะฮะถ้าไม่เบิ้ลนะครับ วันนี้ถามว่ามีสิทธิ์เบิ้ลไหมก็น่าจะมีสิทธิ์เบิ้ลนะครับอาจจะมีสิทธิ์เพราะว่าหวยออกวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ หวยจะออกมาในแนวทางเบิ้ลนะครับถ้าส่วนใหญ่แต่ก็ไม่ได้เสมอไปนะฮะ แต่ถ้าซื้อพิจารณาลงทุนนะครับพิจารณาลงทุนก็ติด11ไว้นิดนึงนะครับติด11ไว้นิดนึงเพราะว่า หลัก10กับหลักหน่วยมี1นะครับ หลักหน่วยก็ได้ x 1นะครับได้ x 1แล้วก็ หลัก10ก็ได้ 1x เช่นกันนะครับก็พิจารณาไว้นะครับก็ไม่มีใครทราบนะครับว่า ฉลาก หรือหวยเนี่ยนะครับจะออกอะไรไม่มีใครทราบนะครับไม่มีใครทราบ ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็นแค่ข้อมูลจากการคำนวณนะครับตัวเลขออกมานะครับ ไม่มีใคร รู้อนาคตได้นะครับว่ากองฉลากจะออกอะไรนะครับเลขกองฉลากก็อยู่ที่กองฉลากครับว่าเขาจะออกอะไรนะครับอยู่ที่ กำลังของวันกำลังของเดือนกำลังของปีนะครับ ด้วย นะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมจะเอาไว้เทียบ นะครับก็มี ชุด เลขกำลังวันนะครับจะมีของโกปุ่นนะครับที่ผม เอามาใช้นะครับแล้วก็ ของสถิติงวดเก่าๆนะครับ งวดเก่าๆของ อาจารย์เก่าๆ นี่ครับ นี่ครับ ของโกปุ่น เนี่ยฮะ วันอาทิตย์นะครับ16278นะครับ16278นะครับ นี่ครับ10นะครับ11นะฮะระวัง11ได้นะครับ11ได้นะครับ17ได้เห็นไหมฮะ17ได้19เราไม่มีนะครับ9เราไม่มีนะครับในหลักหน่วยนะครับ ก็จะเหลือแค่17นะครับ17ถ้า1มาหลัก10นะครับก็จะมี17นะครับแล้วก็11นะครับแล้วก็11นะฮะ ถ้า3กับ4ไม่มีนะครับในชุดของกำลังวันโกปุ่นนะครับ เราได้3เลขใช่ไหมครับหลัก10 1 3 4นะครับ3กับ4ไม่มีในกำลังวันโกปุ่นนะครับแล้วก็ ถ้าเป็น เลข8นะครับ มี8อะไรได้บ้างครับที่จะมาได้นะฮะ ครับ ก็จะมีแค่87นะครับ87 87อ๋อนี่ครับ มันก็อยู่ในชุด78 87นะครับอยู่ในชุด78 87ถ้าจะมาได้นะครับถ้า8จะมาในรูปนี้นะครับผมว่านะ ฮะ18 18ไม่น่าจะมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีหนึ่งของ ถ้าใครดูคลิปเก่านะครับ ของสูตร2ตัวล่าง30ปีครับมันจะอยู่คนละทิศกันเลยฮะอยู่คนละทางมันจะข้ามไม่ได้นะครับ มันเป็นสูตรเก่านะครับอันนั้นฮะ เนี่ยถ้าจะมาเลขนี้ครับ78 87ถ้าเลข8มานะครับมาหลัก10นะครับแต่ถ้าเลข7หลักหน่วยนะครับ ถ้าเลข7หลักหน่วยเราก็จะมี เนี่ยครับเนี่ย17เนี่ยครับเนี่ย7อยู่หลักหน่วยนะฮะแล้วก็87นะครับ47นะครับ47ก็4หลัก10นะฮะ4หลัก10 47นะครับ37นะครับ37 47นะครับ37 47 87ได้ครับ17ได้ครับจะได้เยอะนะครับได้เยอะนะครับ ผมใช้พิจารณาดูตรงนี้นะครับดูตรงนี้นะฮะ ของโกปุ่นดูพิจารณาได้นะครับก็ นะครับหาดูกันได้ครับในอินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่าจะแคปไปดูก็ได้นะครับตัวนี้ เลขกำลังวันเข้าทุกงวดจริงๆนะครับ เข้าทุกงวดจริงๆนะครับ ลองย้อนสถิติดูไปนะครับ นะลองย้อนสถิติดูไปนะครับว่าของโกปุ่นเนี่ยเข้าจริงๆนะครับผมใช้เทียบกับเลขที่ผมจะฟันธงนะครับ โอเคครับวันนี้ จบแค่นี้นะครับเดี๋ยวก็พอดี มีธุระนะครับเดี๋ยวก็ ไว้ คลิปหน้านะครับผมจะลงเลขล็อกกำลังวันอีกสูตรหนึ่งที่ผมใช้ให้ดูให้สมาชิกได้ดูอีกทีหนึ่งก่อน จากกันไปก็หวังว่า ข้อมูลที่ลงไปครับคงมีประโยชน์กับสมาชิกนะครับ และผู้รับชมทุกท่านนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับร่ำรวยเงินทองทุกเวลานะครับร่ำรวยเงินตราทุกนาทีนะครับ วันนี้แอดกุ้งขอลาไปก่อนครับ เพียงเท่านี้คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ